แปรยังเหมือนเดิมแต่การขายลดลงตัวแปรเหมือนเดิมนะหมายถึงว่าชั่วโมงการทำงานเท่าเดิม ราคาเท่าเดิม แล้วก็ เวลาขายเวลาเดิมแสดงว่าคนอาจจะเบื่อ เบื่อหรือคนมีกำลังซื้อลดลงจริงๆฉะนั้นต้องหาตัวแปรแล้วเราเป็นชาวบ้านเราจะวิเคราะห์ได้ไหมอ่ะ ยากแต่นี่คือวิธีการแต่ถ้าคุณผู้ชมอยากจะขายดี หรือมีชีวิตที่ดีกว่านี้ คือเปลี่ยนตัวเลข เลขที่บ้าน เอาหนึ่งตัวเลขนะขนาดเท่าบัตร credit card พื้นดำตัวเลขสีขาว เอาไปติดที่ตรงข้ามเสาบ้านเลขที่เดิม แล้วเดี๋ยวจะค้าขายดี เราอาจจะไม่ได้ขายของในบ้านนะ เข้าใจเนาะเช่นสมมุติเราอยู่บ้านเลขที่ สองห้าเก้าทับหนึ่งสามเจ็ด อ่ะได้ตัวเลขมาหนึ่งตัวเลขไปติด สมาชิกในบ้านทั้งหมดจะได้รับพลังงานการค้าการเงินความรักสุขภาพทุกอย่างดีหมดเลย พอเราไปทำงานงานเราก็ดีพอเราออกจากบ้าน ไป คุยกับลูกค้าก็ดีมีความสัมพันธ์ที่ดี เขาเมตตาเรา ครอบครัวมั่นคง อะไรประมาณนี้แสดงว่าสมาชิกในบ้านได้รับพลังงานจากตัวเลข แต่มาจากที่คุณผู้ชมได้ตัวเลขจากผมเนาะแล้วไปกระตุ้นด้วยลมหายใจโพเพทัส แล้วมันจะเปลี่ยนแปลงเวลาคุณผู้ชมไปขายของอยู่ตรงที่สมมติจากบ้านได้ตึงตัวเลขมาไปขายอีกที่นึงขับรถไป สองถึงสาม กิโลเมตรหรือ สิบ กิโลเมตร ระยะทางเนาะ เราก็ขายดีเพราะเราคือสมาชิกในบ้านที่มีตัวเลข เราทำไมถึงได้อย่างนั้นก็เพราะว่า ขณะที่เรานอนขอให้นอนเยอะๆถ้านอนเยอะมากเท่าไหร่เช่น เก้าถึงสิบสอง ชั่วโมง เราจะรับพลังงานของตัวเลขในบ้าน เพราะว่าตัวเลขในบ้านมันก็เหมือนสายสิญจน์น่ะมันเหมือนกับเสาส่งอ่ะ มันแผ่ไป ครอบคลุมไปทั่วบ้านน่ะ มันครอบคลุมไปทั่วบ้านแล้วมันก็จะทำให้เกิดพลังงานแล้วเราเป็น มนุษย์ มีกระแสไฟฟ้าในตัวที่สมองที่หัวใจเรามีกระแสไฟฟ้านะ อ่ามีกระแสไฟฟ้าเขาเรียก A A V S A อะไรเงี้ยมันเป็นกระแสไฟฟ้าเนาะในหัวใจช่องขวาบน มันจะกระจายแล้วก็สมองเราก็มีตัวกระแสไฟฟ้าจากแอ็กซอนส่งกระแสไฟฟ้า ตัวเดนไดรต์ แสงส่งไปส่งมามันก็จะส่งไปมันจะทำให้เกิด เขาเรียกว่า สะท้อนอะทำงานด้วยตัวมันเองกับทำงานไม่ได้ตัวมันเองจากการควบคุมและไม่การควบคุมเนาะ เพราะเรามีกระแสไฟฟ้า รอบตัวเรามีคลื่นไฟฟ้ามีทุกอย่างมันสัมพันธ์กันอยู่ มันสัมพันธ์กันอยู่ฉะนั้น ถ้าเรามีหนึ่งตัวเลข มันเป็นทางลัดไง คำนวณได้ตามที่ผมแนะนำลองไปเปิดนะผมเนี่ยบอกเคล็ดลับนี้ เพียงแค่อะไรรู้ไหมอย่างสุดท้าย เมื่อเราศึกษามาจากกราฟ จากปีที่หนึ่งถึงปีที่ห้าที่เขาขายที่เจ้าของเขาขายอยู่แล้ว เราถามไถ่เขาได้ เขาจะบอกความจริงเราทั้งนั้นแหละขอให้เราบอกในถามในเชิงที่เขาเรียกว่ามีมารยาท แล้วถามในเวลาที่เหมาะสม อ่ะเราถามปุ๊บเราก็สามารถไล่เลยว่าปีที่หนึ่งสองสามสี่ห้า หรือบางครั้งเราจะทำการค้าขายให้เวลากับตัวเองในการสำรวจ สำรวจตลาด สำรวจสินค้าสำรวจตัวเองสำรวจการเงินตัวเอง สำรวจแรงตัวเองว่าไหวเปล่า เราก็จะให้เวลา สามถึงหก เดือน จะลงหลักปักฐานทำอะไรก็ศึกษาก่อน ฉะนั้นพอเรารู้แล้วเกิดอะไรขึ้นทุกครั้งที่เราขายเราต้องหา break even ความหมายก็คือถ้าฉันขายจำนวนเท่านี้ ฉันจะเริ่มคืนทุน ฉันจะเริ่มคืนทุน เช่นถ้าฉันขายหนึ่งร้อยไม้เป็นต้นไป ร้อยไม้ที่หนึ่งร้อยไม้ที่สองจะเริ่มทำกำไร อันนี้แต่ผมบอกเทคนิคเราก็ต้องดูว่าไอ้หนึ่งร้อยไม้เนี่ยถ้าเราเปิดแปดชั่วโมง ขายแปดชั่วโมงนะ เราต้องดูว่าไอ้หนึ่งร้อยไม้เนี่ยมันจะเกิด break even ก็คือขายคืนทุนตอนชั่วโมงที่เท่าไหร่ เพราะว่าหลังจากนั้นเนี่ยเราเหลืออีกขายห้า ห้าชั่วโมงได้มาแล้วร้อยไม้ แสดงว่าเราเหลืออีกเวลาอีกแค่สามชั่วโมงเราก็จะปิดร้านละ ฉะนั้นเราก็จะปิดร้าน ผลพวงมันก็คือเหลืออีกสามชั่วโมงหาเงิน ที่จะหากำไร ผลพวงมันอย่างที่สามอย่างที่สองก็คือถ้าเราขยายเวลาล่ะ ใครจะซื้อ ใครจะกินคนกลุ่มไหนแล้ว มันก็ต้องขยายเป็นสิบชั่วโมงจากแปดเป็นสิบเพิ่มไปอีกสองกลายเป็นอีกห้าชั่วโมงทำงานจากห้าชั่วโมงได้กำไรหมายถึงว่าได้คืนทุนเนาะ เหลืออีกสามชั่วโมงไม่พออยากจะขยายยังมีแรงอยู่ เพิ่มไปอีกสองชั่วโมงเป็นสิบชั่วโมงแล้วก็ทำกำไรตั้งแต่ชั่วโมงที่หก เจ็ด แปด เก้า สิบก็คือห้าชั่วโมงหลัง เราก็ต้องดูว่าใครกิน อ่ะแล้วเราก็ต้องดูว่าเราจะขายได้อีกเท่าไหร่ในห้าชั่วโมงนั้นที่เหลือ แล้วมาคำนวณชั่วโมงทำงาน โดยไม่ได้หารแปดชั่วโมงแต่หารสิบชั่วโมง แล้วที่ผมพูดทั้งหมดเลยเนี่ยนะ มันคือปริญญาโท ของ เอ็ม บี เอ ฉะนั้นคุณผู้ชมได้ความรู้ไปแล้ว ดูย้อนหลัง ไปย้อนแล้วไปทำนี่ผมสรุปแบบ รวบๆให้ฟัง รวบๆให้ฟังแต่มันมีวิธีที่จะไปเร็วกว่านั้นไง ก็คือ หนึ่งตัวเลขเปลี่ยนชีวิต เลขที่บ้านคุณผู้ชม เชื่อไหมว่าเลขท้ายบ้านเลขที่ตัวสุดท้ายมันบอกถึงความเป็นไปและอนาคตและอดีต ของบ้านหลังนั้น แต่ถ้ามีหนึ่งตัวเลขมันจะเปลี่ยนทั้ง ไม่เปลี่ยนอดีตแล้วมันต้องเปลี่ยนอนาคต <laughs> เพราะอดีตมันเกิดขึ้นไปแล้ว ฉะนั้นเนี่ยได้หนึ่งตัวเลขไปมันจะเปลี่ยนอนาคตของคุณผู้ชมและก็คนในบ้านทั้งหมด